สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้นะครับอยู่กับป้อม ประนอมนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่แยกจปรนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ จะยืนกด ไม่รู้ว่าเป็นสัญญาณไฟหรือเปล่านะครับนะ บริเวณตรงนี้นะครับ รถนะครับยูเทิร์นมาไม่ได้นะยูเทิร์นมาจะโดนจับนะครับ ยืนซุ่มกันอยู่ ลักษณะแบบนี้นะครับระมัดระวังกันด้วยนะครับ อย่าทำผิดกฎหมาย แยกจปรนะครับ มีตำรวจนายหนึ่งนะครับ เห็นไหม มายืนดัก ครับยืนดักยืนซุ่มนะครับ อยู่บริเวณตรงนี้ แต่เขาก็นะเขาจะจับรถที่กระทำความผิดนะครับท่านผู้ชม ให้ดูกันชัดๆนะครับ
แล้วแต่ว่างานเขายุ่งฝั่งนู้นบางทีเขาก็ไปดัก
อ๋อ
แยกนู้น แล้วแต่ว่าใครจะดูแลแยกไหน สลับกันดูแล
ระมัดระวังนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตรงนี้ ตำรวจนายนี้นะครับ มาดักถือว่าผมเห็น มีนายตำรวจมายืนดักตรงนี้นะครับ บ่อย
ยูเทิร์นไม่ได้
ระมัดระวังยูยูเทิร์นไม่ได้นะครับบริเวณตรงนี้
ค่ะ เทิร์นไม่ได้
อ่า
แยกใหญ่อะ
ถ้าอยากให้ดีก็คือแบบเอาแบบกล้องวงจรนะครับ น่าจะโอเคนะ แต่ถ้ายืนดักแบบนี้มันอันตรายนะครับ หยุดรถนะครับ หยุดรถตรงนั้นน่ะ มันอันตรายมากนะครับ
รถชนกันบ่อย
เกิดชนเจ้าหน้าที่ตำรวจตายเอาเนี่ยมันจะยุ่งนะชาวบ้านเขาจะ ลำบากเอานะครับ เอากล้องวงจรดีกว่านะปิดตรงนั้น ตอนนี้ผมถ่ายในระยะที่ไกลมากนะครับ แต่ทุกคนเห็นแบบน่าชัดๆนะครับ
มีผลไม้มาเยอะแยะเลย ไปเนี่ยทั้งผลไม้ทั้งข้าวหลามขายไม่แพง
แยกจปรนะครับ ด้านขาออก
ไข่เยอะแยะ
จากนางเลิ้งนะครับ มุ่งหน้าอาเห็นไหมเห็นไหม
ไม่ต้องเข้าไปข้างใน
รถกลับนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับท่านผู้ชมนะครับรถกลับ เขาห้ามนะครับ เนี่ยครับ
อ่ะ แต่
อ่าดักนะครับ
รายงานตัวสองร้อยนะ
เสร็จนะครับ เสร็จ อ่าเรียบร้อยครับ เรียบร้อย ด้านหลังนะครับของผมเนี่ยจะขึ้นไปสะพานพระรามแปดนะครับมุ่งหน้าไปสะพานพระรามแปด ตรงนี้ เวลานี้ก็ประมาณ สิบห้านาฬิกา ช่วงนี้นะครับ สิบห้านาฬิกาแล้วกันนะครับใครที่ผ่านมาแยกจปรก็ ต้องระมัดระวังตัวนะครับระมัดระวังแล้วกันนะครับอย่าทำผิดกฎหมายนะครับเพราะว่า เจ้าที่ตำรวจก็ไม่ได้นะครับเนี่ยตรงนี้นะ ยืนซุ่มนะครับคนเดียวนะครับ คนเดียวก็เฟี้ยวได้ <laughs> มีใบสั่งนะครับพร้อมด่านไม่ต้องนะครับด่านไม่ต้อง บ้านผมเพิ่นมาเอาคนเดียวเขียนกันนี่แหละครับอ๋อคนเดียวเขียนกันนี่ละ นี่ครับ ผมแนะนำให้ใช้กล้องวงจรดีกว่านะครับถ้ารถ กระทำความผิดนะครับไม่สมควรที่จะมายืนดักนะอันนี้มุมมองของประชาชนนะครับภาคประชาชนในเห็นตำรวจนะครับมายืนดักนะครับจ้องจับนะ นะมาจ้องจับมายืนดักนะครับดักรถ คือ ถ้าจะขยันขนาดนี้นะครับ เอาแบบ เอาที่นอนมานอนก็ได้นะครับเฝ้านะ <laughs> เออถ้าจะถ้าจะขยันขนาดนี้นะครับรับรองได้นะครับรับรองได้แบบ นะจปรครับจปร นี่แหละครับบรรยากาศนะครับบรรยากาศ ช่วงบ่ายๆแบบนี้นะครับก็อย่าชนเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วนะครับ การทำงานแบบนี้นะสุ่มเสี่ยงที่โดนรถเฉี่ยวชน ยืนดักนะครับรถที่ยูเทิร์นตรงบริเวณตรงแยกจปรนะครับข้ามมาจากฝั่งพระรามแปด ใครที่ข้ามมานะครับยูเทิร์นไม่ได้นะครับตำรวจยืนดักกันณเวลานี้นะครับ นะโอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับผมขอกลับลาเพียงเท่านี้อย่ากระทำความผิดนะครับผมป้อมประนอมสวัสดีครับ